ตรวจเจอเป็นมะเร็งนะครับมะเร็งนะย้ำว่ามะเร็งนะครับ ตรวจเจอเป็นมะเร็งระยะแรก มันก็คือระยะยังไม่ลุกลามนะครับระยะมะเร็งเนี่ยหลักๆเขาจะแบ่งเป็น 2 ระยะหลักๆเนาะใช่ไหมก็คือระยะไม่ลุกลามกับระยะลุกลามเนาะนะครับถ้าเพื่อนๆทำตัวมะเร็ง CB ไปนะครับ ถ้าเราตรวจเจอมะเร็งระยะไม่ลุกลามนะครับครั้งแรกเนาะตรวจเจอครั้งแรกระยะไม่ลุกลามเขาจะจ่ายเงินให้เราก่อน 10% ของทุนประกันนะครับอย่างถ้าเราทำตัว CB ไว้ 1 ล้านบาทเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้เราก้อนแรก 100,000 บาทนะครับเอาไปรักษาตัวหรือไปเงี้ยไปก่อนนะเอาไปจ่ายไปก่อนนะครับ และถ้าต่อไปมาดูตรงนี้นะเพื่อนๆมาดูตรงสีเขียวสูงสูงสูงตัวติ๊กถูกสีเหลืองนี่นะครับสีเหลืองเนี้ยถ้า เวลาผ่านไปสัก2-3 ปีเรามาตรวจเจอไอ้มะเร็งนั้นมันหายไปแล้วตอนแรกมันหายไป แล้วเรากลับมาเป็นซ้ำอีกนะครับเรากลับมาเป็นซ้ำโรคเดิม แต่ว่าทีนี้มันลามไปโรคเป็นระยะลุกลาม เขาจะจ่ายบริษัทจะจ่ายมาให้เราอีก 100%นะครับของทุนประกันนะครับไอ้ตัว CB นี่นะ ถ้าลามไปเป็นระยะลุกลามปุ๊บเขาจะจ่าย